พี่ของเรา
ยังไงครับ
อา
อ่า
ใกล้จะ on air แล้ว
ใกล้จะ on air แล้วไหม
ใกล้จะ on air แล้ว
ก็อย่างที่ผมบอกไป ในทวิตเตอร์
คือ
ว่าจะ on air
เดือนวัน
ยังไง
ใช่ที่ผมบอกว่าจะ on air เดือนหน้าซึ่ง
นั่นหมายถึงกลรักรุ่นพี่
หยิ่นหยางไปแล้วมันอาทิตย์หน้าซึ่งผมพูดไม่จริงนะใครรอก็แล้วแต่คุณก็ได้
เออเขารอนะพี่หยิ่น
<laughs> ผมพูดไปงั้นแหละถ้าเกิดแบบใครไม่เชื่อหาผมโป๊ะก็รอดูครับ
เออคืออันนั้นมันเป็นการหลุด
ก็รอดูได้
spoil ออกมาหรืออะไรไงพี่หยิ่น
ไม่หลุดครับ
ก็บอกเลย
ก็ใช่ก็ผมก็บอกแต่ว่ามันไม่จริงไม่จริงก็อีกเรื่อง
อ้า
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นลุ้นเอา
ว
เออ
เออ
แต่แฟนๆก็รอติดตามอีกเหมือนเดิมเนาะ
เออแฟนรอติดตาม
แต่ว่ามันก็มีความสุขนะที่แบบเฮ้ยเราพิมพ์ไปเล่นๆแล้วแฟนๆก็อ่ะสนใจขึ้นมาอะไรเงี้ย
เออ อ๋อสรุปคือเล่นเหรอหรือไงหรือว่าจริง
อ่ะไม่รู้
<laughs>
ไปลุ้นอย่างนี้เหรอ
เออ
รุ่น teaser ยังไม่มาเลยเอาอะไรมา on
โอ๊ยตายแล้วคือยังไงเรื่องนี้หลายคนก็แบบลุ้นแบบอยากดูรอดูกัน่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่หยิ่น
<laughs> เออ ใช
อย่าว่าแต่แฟนๆเลยผมก็อยากดูเหมือนกัน
วอร์
เออ
ครับ
นั่นแหละฮะ
พี่วอยังไง
ผมตรวจเทปมาแล้วแหละ
เออ
ไม่พูดดีกว่า
อย่าพูดเยอะอันนี้
เอาจริงๆ อย่าพูดเยอะ
ข้อมูลอยู่ในมือ
เออ
ใช่อยู่ในมือ
แต่ผมไม่ได้ตรวจไง
เออ
เพราะถ้าตรวจเดี๋ยวมันจะมากกว่านี้
เออ
เออ
<laughs> เดี๋ยวผมจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นผมจะดู
ตรวจไปแล้วมันมีฉากที่แบบเอ้ยแฟนๆรอกันอย่างนี้
จะได้เห็นไหม
ได้เห็นไหม
รออยู่แล้ว นี่คุณเห็นสยามพารากอนนะมันมีฉากหนึ่งผมปีนตึก นะแล้วก็
ไม่ใช่แล้วลูก
อ๋อคนละเรื่องเหรอ
เออ
ฉากแบบจิ้นฟินฟินอะไรอย่างเงี้ยหลายคนแบบรอ
จิ้นเออ
แบบจิกหมอนอย่างเงี้ยค่ะ
ลุ้นรอดูเออจิกหมอน
ก็ รอดูดีกว่าครับ
เออ
ผมดูแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ว้าว
เออ
ว้าว
อ๋อ
ไม่พูดเยอะเหรอ
คือถ้าเกิดพูดนิดนึงก็คือรู้เลย
รู้เลย
เออ
เออ
อ่ะได้
เป็นไงบ้างแบบแฟนๆแบบรอชมเรื่องนี้แบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยยังรอเฝ้ารอกันอยู่
<laughs> อืม
ก็ดีใจผมใช้คำว่าดีใจมากเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดแบบนับตามจริงๆแล้วเราสองคนน่ะอ่ะแทบจะไม่มีผลงานเลยในระยะเวลาเป็นปีแต่ก็ยังคงมีงานแล้วมีแฟนๆ
ครับ
support อยู่อะไรเงี้ยก็มีหลุดไปบ้าง
อืม
นิดหน่อยแต่ก็นั่นแหละฮะเอาไว้ถึงเวลา on air แล้วก็กลับมารวมตัวกันได้นะครับยินดีต้อนรับครับ
เออ
เออนะ พี่หยินเนาะขออนุญาตถาม
พี่ยินถามอีก นิดนึงเออแอบ
เรื่องสักไปแอบไปส่องมาล่าสุด
ล่าสุด
ร่างอะไรนะครับ
อ่า
อ่า
ใช่ไหมสักใช่ไหม
ที่สักใช่ไหมเออ
ขี้ใครอ่ะ อะไรนะ
นะ
สัก
สักใช่รอยสัก
สักจ้ะ
อ๋อ
เออ
ไม่มีผมวาดเอา
อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
อ่ะดูไหมล่ะดูได้ไม่มี
ดูไหม
ดูค่ะดู
ไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่มีไม่มี
เป็นแททูธรรมดาเนาะ
อ่ะแทททูธรรมดา
เป็นนะตูวาดเอาเราก็แบบอยากให้มันอ่ะลองดู
เออ
นี่ไงก็ไปสักมาตั้งเยอะ
เออ
เออ
ที่จริงหลายคนก็เออมีความคิดไหม
มีความคิดอยากจะสักไหมเออพอเห็น
อะไรนะครับ
มีความคิดอยากจะสักไหม
มีความคิดอยากจะสักไหม
เอาจริงๆ
อืม
ก็มีคิดแต่ว่า เดี๋ยวดีกว่า
อ่า
เผื่อเราไม่รู้ว่า condition งานมันจะแบบเอ้ยเผื่อมีรอยสักแล้วไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
save ไปก่อน
เออ
เออ
ใช่
ก็เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าอยากทำแบบนั้นก็สามารถติดเป็น tattoo ได้เนาะ
แทททูได้
อ่าใช่มัน tattoo ได้ไงมันก็แบบง่าย
เออ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ในตัวเลขนั้นไหมในตัวเลขโรมันอ่ะ
หรืออะไรไหมเหมือนเป็นตัวเลขอัน โรมัน
ๆมี
เออ
คืออะไรพี่หยิน
คือ ผมอ่ะเป็นตอนมันเป็นเลขไอ้นี่มันเป็นเลขวันเปิดขาย แต่ว่าผมไม่รู้ ผมมาลงตอนมันขายไปแล้วไง
<chuckles>
ก็ไม่มีแล้วทำเพื่ออะไรไม่รู้
เออ <chuckles>
ตอนนั้น
เออ
อืมหลายคนก็ไปหาว่าเอ๊ะมันแปล
ใช่
มันแปลว่าอะไรมีคนถาม
ว่าอะไร
อ๋อ
อยู่
เออ
แล้วเขาแปลว่าอะไรบ้างครับในเมม
เออพี่ลองไปดูมันเป็นเหมือนวันเดือนปีตัวเลขอ่ะ
ก็เป็นวันวันนั้นแหละ วันเดือนปีใช่ครับเป็นวันเดือน
เออ
ใช่แล้วเหมือนผมจะเขียนเลขผิดด้วยนะประเด็นนะ
ปี ผิด
มีผิด
<chuckles> ผิด
ผิดแบบคนละ
ใช่มันสลับ
ผิดน่าจะเป็นพ
วันกับ
รางวัลใช่พศ
ศใช่ไหมเออ
เป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะนี่มัน
ใช่
เออ
อยู่ตรงนี้เรา
เออคือยังไงพอแบบว่ามัน
<laughs> ถ้าเกิดเรา
จะสักหรือไม่สักแล้วแบบแฟนๆเข้าไปถามกันอย่างเงี้ยพี่หยิน
อืม
ไม่สักไม่สักไม่มีอะไรหลังนั้น
เออ
อ๋อ
ใช่
ก็คือเป็นตัวสร้อยที่เราใส่ใช่ไหมตัวนั้นเปล่า
ใช่ครับผมคืออย่างแขนซ้าย
เออเพราะไหน เออ
สักทรงอะไร
แขนขวา
สักราชสีห์
<laughs>
เล่นไม่จบด้วยแล้วก็ชงมา
เออ
พี่วามีเห็นแล้วยังไงถ้าแบบพี่หยินเขาอยากจะสักขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยยัง
อืม
ผมว่าน้อยไป
ไงบ้างเรา ฮะ
นะ
น้อยไปสักน้อยไปจริงๆต้องแบบ
เออ
อ๋อ
ไล่มาตั้งแต่
เป็นพังเลยเหรอลูกจะให้พี่เขาเป็นพังเลยเหรอ
ตรงนี้
ผมมายืนสัมภาษณ์กับคุณนะเขาร้องไห้กันหมดเลยนะ
เออ เออแต่ของเรายังมีไหมยังมีจะแบบคิดเพนคิดสักคิดอะไรไหมพี่วา
ของเรามีแบบเออ
ก็เอาจริงๆก็มีครับ แต่ว่า กลัวเจ็บ
อ๋อโอเคอ่า
ก็เลย
สักนี่
ลองคิดไม่ถ้าเกิดสักอะผมเป็นคนคิดที่คิดว่า มันต้องมีอะไรที่ถูกใจในชีวิตเราจริงๆอะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันรอยสักมันอยู่ตลอดไปครับ
อืมอืม
เราก็ต้องคิดว่ามีอะไรที่มันสื่อถึงความเป็นเราหรือว่า อะไรที่เราชอบ
เออ
ก็สักแทนความเป็นตัวเรา
เออ เออ อ่ะมาที่แบบผลงานเพลงของเราหน่อยเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ผลงานเพลงบ้าง
โอ้ก็ เท่าไหร่นะครับ <chuckles> กี่วิวแล้ว
กี่เดือนแล้วนะเอาแฟนๆกี่เดือนแล้วนะ
กี่
70 ล้าน
70 ล้านแล้วเหรอเฮ้ยไม่ได้ทำ
ผมนั่งดูเมื่อเช้า
เฮ้ย
เออ
ก็ดีผมดีใจครับที่ทุกคนชอบแล้วก็
How you like that
อืม
ฟังแล้วก็แบบวิเคราะห์ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เราก็ดูแล้วพอผลงานออกมามันก็รู้สึกดีใจตรงที่ว่า เออตอนนั้นก็เหนื่อยในการถ่ายเหนื่อยอะไรพอผลลัพธ์มันออกมาดีแล้วก็คุณภาพมันดีภาพสวยอย่างเงี้ยก็ดีใจครับดีใจ
เออ plan ต่อไปเลยมีอะไรไหมครับต่อไปเลยไหมซิงเกิลต่อไปหรืออะไรไหม
ก็จะมีอยู่ในอนาคตครับมีอยู่ครับก็รอติดตามนะครับ
เออ
ก็เป็นเพลงพวก ซีรีส์ก็ร้องครับเพลงครับผม
อืม
อืม
ก็รอติดตามครับ
อ่ะ
เขียนเพลงเองด้วยไหมในซีรีส์
แต่งเองเลย
เออ
แต่งไม่จบครับตอนนี้แต่งอยู่ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
อ๋อ
ชื่อเพลงว่าฉัน
เออ
เนื้อเพลงอ่ะ
เนื้อเพลงประมาณ
ผมฉัน เนี่ยผม
อ่ะ
คำเดียว
แต่งได้
แค่นี้คำ
เอาแล้วก็
<laughs>
เดียวเลยโดด
ประมาณนี้
ยังไม่จบ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า
ๆเอออ่ะ
ก็ได้ฟังกัน
อยากให้ฝากถึงแบบแฟนคลับของพวกเราครับหยิ่น วอร์หน่อยจ้า
ครับก็ รออีกอึดใจนะครับรอติดตามซีรีส์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่
อืม
ยังสนับสนุนพวกเราให้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอบคุณวันนี้มากๆครับที่ทุกคนมาแล้วก็ทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะครับ
จ้าอ่ะ
มากจริงๆครับช่วงนี้ก็ ระวังโดนแดดเยอะนะครับอันตราย
อืม
อ่ะ
โอเคขอบคุณหยิ่น
โอเคขอบคุณครับ
วอร์ครับอ่ะ พี่ขอช็อตนี้ลูกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมินิอะไรพี่หน่อยนี่ครับคู่